BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะโคมเดิมลูกค้าเป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าบอกว่าไม่สว่างนะคะ เลยเข้ามาทำการติดตั้งอัปเกรดนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi LED Laser Super Brightness 65 วัตต์นะคะ ตัวนี้ พร้อมวงแหวนนะคะ หลอด LED ที่ไฟสูงนะคะ ไฟสูงค่ะ ไปค่ะ เราชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ สูงค่ะ ไปค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ความสว่างนอกตัวรถในตัวรถไม่แตกต่างกันเลยนะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ โลโก้ชัดเจนนะคะ Super Brightness นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆ เนียนๆนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ